สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างตู่อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมา พูดคุยนะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องนะครับทำไมช่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่าง เล็กช่างน้อยหรือว่าช่างที่อายุมาก หรือเป็นช่างวัยหนุ่มนะครับทำไมถึงไม่ชอบรับงานแก้เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ นะครับ ก็คือ ช่างทุกคนนะครับ ต้องเจอปัญหานะครับ หลายๆคนเปิดอู่ใหม่ต้องเจอปัญหานะครับ มีงานแก้คือทำมาจากที่อื่น ไม่วิ่งนะครับ พังไม่ทน หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นี่คือเราจะตัดปัญหาเรื่องกำกำลังเงินของเรานะครับ สมมุติเรามีเงินเราใส่ไปเลย เราใส่ไปเลย ที่เกิดปัญหาคือบ่อยคืองานแก้นะครับ ก็คือ ที่ผมเจอนะครับสำหรับตัวผมนะครับ เมื่อก่อนผมรับงานแก้เยอะมากนะครับ รับแบบเอ้ยมามาทำมาทำคือบางบางอย่างมันก็ดูไม่ดีนะเหมือนกับว่า เรา เราอาจจะไม่ได้เป็นคนพูด เขาอ่านมาทำอูเรามาแก้อูเรา แล้วพอเราบอกว่าอย่างนี้ไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีนะครับไอ้นี่ไม่ดีอะไรแบบนู้นไม่ดีต้องเปลี่ยนเขาก็จะมองว่าเฮ้ยไออูยำกูมาเปล่าวะ ไอ้เหี้ยแม่งต้มกูมาแน่เลยแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับอยากให้ทุกคนคิดด้วยตรงนี้นะครับว่าเพราะว่าเขาอาจจะทำดีที่สุดของเขาแล้วนะครับ อาจจะทำด้วยความสามารถของเขาที่เขามีแล้วนะครับ แต่ยังไงอะ มันได้ไม่ดังใจเรานะครับนะครับ และมันไม่มันมันยังไงมันไม่สากลนะครับ บางอย่างน็อตเอาน็อตพักเท้ามาใส่น็อตแคม เอาน็อตตรงนู้นมาใส่ตรงนี้น็อตตรงนู้นหายเอาน็อตไอ้นี่มาใส่อะไรแบบเนี้ยคือนั่นเขาเรียกว่ายำรถคือว่าน็อตมั่วน็อตที่สมควรเหมือนน็อตคันเกียร์คันสตาร์ทต้องอยู่ตรงนี้ แต่เอาไปใส่น็อตเรือนหรืออะไรประมาณนี้นะมันก็คือคือตรงนี้นะครับเราพยายามที่ผมทำวิดีโอทุกอย่างนะครับในช่อง ดับเบิลยู เอ็น Racing นะครับผม ที่ผมทำไว้ผมทำไมไอ้น็อตต้องอยู่ตรงนี้แหวนตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไอ ดี ต้อง ไอ ดี ไอ ดี ตัวสัญลักษณ์นี้ต้องอยู่ด้านนี้ไอสัญลักษณ์นี้ต้องอยู่ข้างล่างอยู่ ไอ ดี ไอเสียเนี่ยที่ผมทำวิดีโอขึ้นมาเพราะว่า อยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจนะครับ แล้วก็รู้นะครับว่า เราไม่ควรที่จะใส่น็อตมั่วถามว่าใส่ได้มันขันน็อตได้ไหมมันก็ขันได้ แต่คือปัญหาคือ มันไม่ตรงและเมื่อเราไปแก้หรือเราไปทำที่อื่นอ่ะ ช่างคนที่เขารู้อ่ะเขาจะมองว่าเราไอ้เหี้ยแม่งทำรถยังไงของมึงวะงอน็อตมาใส่มั่วเขาจะมองว่าไอ้เหี้ยมั่วชิบหายเลย บางทีเราทำเอง แต่เราไปบอกว่าเราทำกับช่างคนเนี้ย เราไอ้ช่างอีกคนก็ต้องว่าไอ้เหี้ยมันทำแบบนี้วะอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ตัวเองทำเองอะไรแบบเนี้ยมันก็ดูไม่ดี มันเป็นอะไรที่ดูไม่ดีเลยนะครับผมนั่นคือเหตุผลครับ แล้วเรื่องมันมีประสบการณ์ในอย่างหนึ่งคือ ผมก็ทำรถทำรถเยอะทำรถเยอะ พอเราทำไป นะครับ เราทำไปสมมติเขาเคยทำอยู่แปดแปดพันนะห้าสามทำอยู่แปดพันเต็มระบบเลยทุกอย่างรวมท่อรวมอะไรสมมุตินะครับ เราทำอยู่แปดพัน พอรถเขาพังโหวาล์วเวิลขาดเละเทะมาเลยเอามาทำที่เรา เราก็ตีราคาไปแปดพัน เจ้าของรถจะมองทีว่าไอ้เหี้ยกูก็ทำจากที่หนึ่งแปดพันแล้วมึงคิดกูตั้งแปดพันวะเรือนกูก็ยังใช้ได้อะไรแบบเนี้ยท่อกูก็ยังใช้ได้แต่หัวฉีดอาจต้องเปลี่ยนอย่างอื่นต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับแต่เขาแต่ในความคิดช่างความคิดผมก็คือว่าเขา ช่างทั่วไปเขาจะมองว่าเป็นงานแก้เราไม่รู้ว่าข้างในรถเนี่ยมีอะไรเสียหายมั่งเพราะการทำรถนะครับผมจะย้ำเตือนทุกครั้งเลยนะครับรถมาจอดแล้วเราต้องตีราคาให้เด็ดขาดเลย แปดพันก็คือแปดพันนะครับ เท่าไหร่ก็คือเท่าไหร่สมมติตีเป็นแปดพันถ้ามึงลื้อมาแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเกินมึงก็ต้องยอมรับในจุดนั้นว่ามึงก็ต้องจ่ายเองลูกติดมึงไล่รถเขาลูกติดสามเสื้อ ผมเคยไล่นะครับลูกติดไปสามลูกนะครับ ก็ ลูกติดเราก็ไปคิดว่าลูกค้าไม่ได้เราต้องรับผิดชอบเราเองเราต้องจ่ายเงินเราเองเราต้องเอาของของเรามา maintenance ของลูกค้าเองนะครับ เราไปคิดลูกค้าเพิ่มไม่ได้แล้วเมื่อเราตีราคาไปเท่านั้นนะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมรับงานแก้ถึงแพงนะครับเพราะว่าเขาต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะว่า รถนะครับพอทำพอพังหนึ่งครั้งอ่ะจบเลยเราไม่สามารถไปคิดเพิ่มลูกค้าได้นอกจากลูกค้ามีน้ำใจแล้วก็ช่วยเราแต่ความคิดผมผมไม่ค่อยไม่ไม่เอานะครับผมไม่เคยเอาผมกล้าพูดเลยผมไม่เคยเอาเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบและเป็นคำพูดของเราเองที่ออกไปนะครับคำไหนก็คือคำนั้นนะครับที่มันต้องพูดออกไปแล้วก็เราต้องยอมรับให้ได้แล้วเราต้องทำให้ได้นะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับแล้วก็งานแก้นะครับเมื่อเอามาแล้วสมมุติเราไม่ได้รับงานทำมาจากที่อื่นหลังๆนี้นะครับหลังๆนี้ ทำมาจากที่อื่นผมก็จะบอกว่าเอ้ยมึงทำอะไรมามั่ง อ่ะกูจะบอกว่าอ่ะมึงทำอะไรมามั่งใช่ไหม มึงลองดูตรงนี้ดิมึงลองดูตรงนี้ดินี่สำหรับคุยกับเพื่อนนะครับมึงลองดูตรงนี้ดิน้องเราไปทำมาเนี้ยมึงดูตรงนี้ดิว่าตรงนี้เสียไหมมีโอกาสตรงนี้เสียมึงดูเช็คตรงนี้ยัง ถ้ามึงเช็คตามที่กูพูดแล้วมึงลองเช็คตรงนี้ดูมันมีโอกาสที่จะเป็นที่จะพังได้อะไรประมาณนี้ก็เราจะแนะนำได้แค่นี้ น้องมีก็ก็มีหลายๆเคสเหมือนกับว่าเราเคยทำที่เรา ดีเราก็เราว่าทำดีนะมันโอเคแรงทุกอย่างนะไปวิ่งมาก็ ชนะเขาอะไรแบบนี้นะครับก็ มันก็ไปทำที่อื่นพอถึงเวลาไปทะเลาะกับเขา อยากให้เรามาแก้รถให้ รถอ่าเหมือนกับว่าระบบไฟระบบไฟอะไรแบบนี้แล้วก็เราจะแก้ยังไงในความเป็นน้องแล้วก็เออยังเหมือนเดิมแต่คือน้องน้องอีกทีนึงไอคนที่พูดนะเขาก็คือว่าน้องน้องอีกทีนึงแต่คือเราจะให้มันทำมันก็เสียสัจจะเราอะตอนมันไปมันมันมันทิ้งเราไม่เหมือนไม่เหลือเยื่อใยเลยนึกออกไหมแต่พอลา พอเวลาเราพอเวลารถมันมีปัญหามันจะมาให้เราแก้เนี่ยเราจะแก้ทำไมอ่ะเราจะมาเสียเวลากับปวดหัวเราทำงานเราก็เยอะอยู่แล้ว อืมงานเราก็เยอะอยู่แล้วเราจะมาปวดหัวทำไมนะเราเลยตัดปัญหาว่าพี่บอกได้แค่นี้นะตรงนี้ตรงนี้นะน้องไปเช็คดูน้องไปทำที่ไหนก็ได้เออแต่พี่เช็คอ่าบอกได้ประมาณนี้น้องก็ไปทำ และอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อสมมุติว่า เราเอางานแก้มาตรงนู้นเขาทำมาไม่ดีตรงนี้เราทำไม่ดีเราพูดออกไปอ่ะ คำพูดเนี่ยของเราเนี่ยมันมันมันจะฆ่าตัวเราเองเลยเมื่อเราพูดออกไปด้วยความหวังดีบอกลูกค้าเออตรงนี้มันไม่ดีนะตรงนี้มันไม่ใช่นะเขาก็มองว่าเราต้มอ่ะแล้วเขาก็มองว่าฝ่ายนู้นก็ต้ม เพราะว่าต้มฝ่ายนู้นต้มเพราะอะไรเพราะเหมือนกับว่าไอ้เหี้ยมึงทำกูรถกูมารถกูใหม่ๆมันเนี่ยเพิ่งออกมามึงทำกูเละเลยเขามองฝ่ายเราอีกว่าไอ้เหี้ยแม่งเขาฝ่ายนู้นเขาทำมาให้แปดพันถึงจะพังจริงจะต้มก็แล้วแต่เขาจะมองว่าเราทำแพงทันที นี่คือเหตุผลนะครับแล้วก็ การรับงานงานมั่วสำหรับผมไม่ดีเลยเสียเวลามาก เสียเวลาไม่ไม่คุ้มเลยนะครับผมเชื่อว่าช่างทุกคนนะครับไม่คุ้มแต่บางคนที่เขารับเพราะว่า เขาเห็นใจแต่มันบางบางอย่างเขาก็ต้องตัดความเห็นใจเหมือนผมเนี่ยมันตัดความเห็นใจออกไปแล้วเพราะผมเคยทำให้ นะครับเคยทำให้เคยดูแลให้ พอจะทิ้งแกเราไปแม่งไม่มีเยื่อใยเลยไม่คิดว่าเราเป็นพี่ไม่คิดว่าเรามองว่าเราเป็นพี่เลยนะครับมองว่าเราเป็นตัวอะไรตัวหนึ่งนะครับมันมันมองมันไม่ดีนะผม การทำงานแก้นี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะครับหาแล้วหาอีกเขาทำอะไรไว้ว่าตรงไหนว่าหูหาแล้วหาอีกทำไมทำแล้ววิ่งแล้วแรงแล้วเครื่องไม่เงียบอีกเราก็ต้องแก้ให้เงียบให้ได้อะ นั่นคือเหตุผลที่ของผมนะครับว่าผมต้องทำให้ได้นะครับและที่ทำงานดึกกันเนี่ยช่างส่วนใหญ่ก็ทำงานดึกทำงานกลางคืนกลางคืนเนี่ยมันไล่รถง่ายนะครับมันไล่รถง่ายมันไม่ร้อนไม่หงุดหงิดนะครับผมยิ่งงานแก้นี่ยิ่งแบบหงุดหงิดง่ายเลยเป็นอะไรที่หงุดหงิดได้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรมาวะเหี้ยแม่งมันมันตรงนี้ตรงนั้นมันนั่นนู่นนี่มันดัง มันไม่ได้ดังใจเราอะไรแบบนี้นะครับมันมันเสียเวลานะครับ นะครับช่างทุกคนนะผมคิดว่าเขาจะต้มเขาจะอะไรก็แล้วแต่ผมความคิดผมว่าเขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้วแต่บางอย่างมันก็ บางอย่างมันก็มันมันก็ผิดผิดคาดไปนะครับเพราะว่าของแต่ละที่ผมมันราคามันไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละได้มาแคมเหมือนกันแคมเหมือนกันรูปร่างเหมือนกันสเปคเหมือนกันแต่เขาได้ต้นทุนมาไม่เหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นว่าเขาได้มาไม่เหมือนกันบางทีเขาได้มาแพงเขาต้องมาคิดเราแพงใช่ไหม เขาได้มาเจ็ดร้อยเขาได้มาไม่ได้ใช่ราคาไม่ใช่ราคาช่างเลยเขาได้มาเจ็ดร้อย แล้วเขาจะให้เรามามาคิดเรา เจ็ดร้อยห้าสิบมันก็ไม่ใช่นะครับค่าส่งอีกห้าสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบแบบเนี้ย เขาคิดเราแปดร้อยเนี้ยมันก็ไม่แพงนะจริงๆแล้วเพราะว่ามัน เขากว่าจะซื้อเครื่องมือกว่าจะ ทำงานหูมือไม้แหกเลือด ออกเลือดตกยางออกเป็นเรื่องปกติเลยช่างนะครับผมบางทีโดนบานมาสองวันผมมาเห็นเอ้าไอ้เหี้ยกูโดนบานเมื่อไหร่วะอะไรแบบเนี้ยมัน มัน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 มีความเสียหายมันมีร่างกายที่ต้อง อะไรบาดเจ็บไปนะมันก็ไม่คุ้มนะครับไล่รถลูกติดอ้าวต้องเสียเสียนู่นเสียนี่คิดลูกค้าไม่ได้อีก ไล่รถไปแล้วมันมารถเขาเสียรถเขาเสียหายอะไรเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับไปวิ่งรถมาถ้าเราล้มขึ้นมาทำไงใช่ไหมล้มเราเจ็บไม่ว่ารถเขาก็ต้องซ่อมนะครับเขาก็เสียความรู้สึกเราก็เราก็เจ็บตัว เราก็เสียเสียตังค์ด้วยมันเป็นหลายๆอย่างนะที่หลายๆคน ผมว่านะครับหลายๆคนไม่รับงานแก้และผมเชื่อว่าแทบทุกอาชีพนะครับจะไม่ค่อยรับงานแก้ถ้าเพื่อถ้าเป็นงานแก้เมื่อไหร่คุณจะต้องจ่ายแพงทันทีเลยนะครับเพราะเหมือนกับเราสร้างบ้านหนึ่งหลัง อ่าสร้างสมมติเราสร้างโรงโรงรถมัน หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนะสร้างโรงรถมาแล้ว เราไม่ตรงเราไม่ชอบตามแบบแบบมันไม่ใช่มันไม่ตรงตามที่เราต้องการเรามาให้ช่างมาแก้ช่างก็ต้องมาเจียมาตัดมาแต่งมานู่นนี่นั่นเขาต้องบวกราคาตรงนั้นไปอยู่แล้วทำบ้านบ้านไม่ดีบ้านร้าวเขาก็ต้องมีอ่าค่าเขาเรียกอะไร ตอกเสาคงเสาเข็มอันนี้สมมติบ้านร้าวนะครับเขาก็ต้องมีการรับผิดชอบของเขาสมมุติถ้าเขาบ้านร้าวเขามาทำแล้วมันยังร้าวอยู่อีกเขาก็ต้องรับผิดชอบก็ต้องต้องมีส่วนเสียตรงนั้นการทำรถก็เหมือนกันรถเล็กรถใหญ่หรือการทำเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ตรงตามสเปคทาสีแล้วมันไม่สวยมันไม่โอเคติดวอลเปเปอร์แล้วมันไม่สวยตามที่เขาต้องการเราก็ต้องรับผิดชอบในตรงนั้นการเดินระบบไฟทุกอาชีพผมว่าเป็นทุกอาชีพนะครับที่เจอแบบนี้นะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับ จะทำกับช่างไหนสักคนหนึ่งคุณอย่ามองว่าไอ้ช่างช่างคนนี้เขาทำแรงที่สุดแล้วคุณก็จะไปเผื่อใจไปทำที่เขานะครับ แรงที่สุดคุณน้ำหนักแปดสิบอีกคนหนึ่งทำที่เขาเขาน้ำหนักห้าสิบคุณจะให้แรงเหมือนน้ำหนักคนที่ขี่ห้าสิบมันก็ไปไปไม่ได้ถึงให้เป็นสเปคเดียวกันคุณจ่ายตังค์เขาเท่ากันก็ไม่ไม่ได้นะครับเราต้องคำนึงถึงน้ำหนักเราสภาพรถเรานะครับการขับขี่เราเราเก่งแค่ไหนเราขี่เป็นแค่ไหนมันหลายๆอย่างนะครับองค์ประกอบรวมนะที่ทำให้ อ่า ทุกคนต้องคิดตามนะครับผมเลยอยากจะบอกมากที่สุดเลยตรงนี้นะอยากให้ทุกคนศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับถึงที่ผมทำช่อง YouTube ดับเบิลยู เอ็น Racing หรืออ่า ช่างตู่ วัดหาน FC Official นี่เอาไว้เพราะว่าอยากให้ทุกคนศึกษาก่อน คุณจะซื้อของผม หรือคุณจะซื้อของเขาหรือจะซื้อของใครผมไม่รู้คุณศึกษาให้เข้าใจกันศึกษาไอ้นี่ศึกษาไอ้นู่นศึกษาเจ้านู้นเจ้านี้ให้เข้าใจก่อนแล้วอยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะซื้อกับใคร นะครับเป็นสิ่งหลักเลยเพราะลูกพี่ผมเคยบอกว่าไอ้เหี้ยบางทีเราไปทำช่อง YouTube ด้วยเราทำเราบอกเขาหมดเลย ไอ้เหี้ยพอถึงเวลาแม่งมันเอาไปทำของมันมันแรงมันไม่ได้มาสนใจหรือมาคิดอะไรกับเราเหมือนเราไปไปบอกความรู้ให้ความรู้ง่ายๆอ่ะเอออยากให้ทุกคนคิดตามนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องช่างตู่ วัดหาน FC Official ช่อง ดับเบิลยู เอ็น Racing นะครับแล้วก็เพจ ดับเบิลยู เอ็น Racing ด้วยนะครับจัดใต้ลิงก์เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ